แฟนบอกว่าไม่ว่างควรทำไงดี สิ่งหนึ่งที่คุณต้องกลับมากลับมาโฟกัสตัวเองก่อนคือ อะไรก็ตามครับที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ มนุษย์จะมีเวลาให้สิ่งนั้น อะไรก็ตามแต่ที่มันไม่มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ เขาจะไม่มีเวลาให้สิ่งนั้น แฟนของคุณเขาบอกว่าไม่ว่างเนี่ย วันนี้เขามีเวลากินข้าวไหม มี ข้าวเช้าเที่ยงเย็นมี แสดงว่าอะไรครับ การกินข้าวนี่มันคือสิ่งสำคัญ วันนี้แฟนของคุณมีเวลานอนไหม คำตอบคือมี แสดงว่าการนอนเนี่ยมันสำคัญ แต่วันนี้ทำไมแฟนไม่มีเวลาให้คุณ แสดงว่าอะไรครับ คุณไม่สำคัญ หลังจากทานข้าว หนึ่งถึงสอง นาทีเขาโทรหาคุณได้ไหมจริงๆแล้ว โทรได้ ถ้าคุณสำคัญพอ ก่อนนอนเนี่ยเขาทักหาคุณก่อนได้ไหมนะฝันดีนะจ๊ะที่รักหรือโทรหาคุณก่อนได้ไหมก่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง นาทีทำได้ไหมทำได้ ถ้าคุณสำคัญมากพอ แต่ปัญหาคือวันนี้คุณไม่สำคัญเนี่ยครับ แล้วปัญหาใหญ่กว่านั้นก็เลยครับ คุณไม่เซตความคิดของอีกฝ่ายให้เห็นว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณไม่ทำ คือคุณไม่เข้าใจวิธีการในการเอ๊ะทำไงดีให้ คือตั้งค่าความคิดให้คนมันรู้สึกว่าเราคือคนสำคัญที่สุด วันนี้เราอยากให้แฟนได้ดังใจเรา คุณต้องตั้งค่าความคิดของเขาก่อน ไม่ใช่ปล่อยให้มันคิดเองเออเองว่ามันจะพูดดีกับคุณก็ได้นะ จะพูดหยาบกับคุณก็ได้ พูดแย่กับคุณก็ได้ ทำดีกับคุณก็ได้ หรือไม่ทำดีกับคุณก็ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณปล่อยให้อำนาจการคิดมันเป็นของอีกฝ่าย คุณจะคุมผลลัพธ์ไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลนี้ครับที่คนมาเรียนคอร์สสั่งรัก มาเรียนคอร์สปลุกเซ็กอะไรพวกนี้ ประสบความสำเร็จในชีวิตรัก เป็นเพราะอะไรครับครูคมสอนเนี่ยคุณตั้งค่าความคิดของคนครับ คุณไม่เคยทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าเฮ้ยคุณคือคนที่หายากที่สุดในชีวิต ไม่มีใครสามารถทดแทนคุณได้อะคุณไม่เคยตั้งค่าครับอย่าว่าแต่เรื่องเรื่องสามีเรื่องภรรยาเลยครับ ลูกของคุณถ้าเกิดมาแล้วคุณคุณอยากให้เขาได้ดังใจ แต่คุณไม่ตั้งค่าความคิด คือคุณไม่สอนเขาคุณไม่เทรนเขาแล้วคุณหวังว่าให้เขามีมารยาทกตัญญูกับพ่อแม่นะรู้จักไหว้พระรู้จักพระเดชพระคุณต่างๆพวกนี้เด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องครับเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้ตั้งค่าคุณยังไม่ได้เทรนคุณยังไม่ได้สอน เพราะงั้นเนี่ยแฟนของคุณมันก็เช่นเดียวกันครับคุณต้องตั้งค่าความคิดของเขาก่อน หนึ่งครับมันคือวิธีการชมคนก่อน ชมเพื่ออะไรครับเพื่อให้สมองของอีกฝ่ายเนี่ยละลายพฤติกรรมและรู้สึกว่าคุณเป็นมิตรที่ดีที่สุดในชีวิต การชม ชมเรื่องอะไรบ้างนะครับหลายคนจะชมเอ้ยเก่งจังสวยจังหล่อจังดีจังไม่ใช่นะครับการทำให้คนรู้สึกว่าคุณนี่คือมิตรที่ดีที่สุดคือการชมเข้าไปที่จิตวิญญาณการชมมันมีหกหมวดนะครับเรื่องนี้ไปอยู่ในสั่งรักมันมีหกหมวด เรื่องจิตวิญญาณเรื่องสมาธิการเติบโตอันนี้ไปไปทวนในสั่งรัก หนึ่งในนั้นคือการชมเรื่องจิตวิญญาณจิตวิญญาณคืออะไรครับ คนจะรู้สึกว่าคุณตอแหลทันทีเมื่อไหร่ก็ตามแต่ว่าโอ้ยสวยจังเลยเนี่ยอย่างกันเนี่ยเฮ้ยอย่างกับยายาเอ้ยหล่อจังเลยอย่างกันนะเดชโอ้ยคุณพระนะเทพเจ้าดลจิตดลใจให้คุณมาเกิดมาเกิดเอกฝ่ายมันรู้สึกว่าตอแหลนะครับ มันไม่เชื่อครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณบอกเฮ้ย ฉันสังเกตว่าการทำงานของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีสมาธิจดจ่อในการโฟกัสมากเลยนะ มันแปลกมากเลยที่ฉันไม่เคยเห็นใครที่มีสมาธิในการจดจ่อการทำงานแบบคุณ อันเนี้ยมันเป็นการชมแบบเนียนเพราะอะไรครับคำว่าสมาธิโฟกัสต่างๆมันมองไม่เห็น อะไรก็ตามแต่ที่มันพิสูจน์ยากมันมองไม่เห็นสมองมนุษย์มักจะเชื่อเอออห่อหมกไปเลยโดยปริยาย และสมองมนุษย์เป็นสมองที่เหนื่อยง่ายไม่ต้องการพิสูจน์ไม่ไม่อยากมาทำอะไรยากๆเพราะงั้นเนี่ยเวลาคุณชมแบบนี้เนี่ยมันเนียนกว่าสมองเชื่อง่ายกว่า และรู้สึกเป็นมิตรกับคุณได้ไวกว่าครับสองคือการตอกย้ำตัวตน คนนี้มันจะมีอีโก้กับคุณทันทีเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่ตั้งค่ามันจะเอาชนะคุณมันจะเงียบใส่คุณนะครับมันมันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายแพ้ หน้าที่ของคุณวันนี้ไม่ใช่หน้าที่บังคับไม่ใช่หน้าที่เรียกร้องคนเก่งจริงเขาเล่นที่ความเชื่อถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อของคนได้พฤติกรรมของคนก็เปลี่ยน การคุมคนไม่ใช่ไปบอกว่าห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้แต่คุมที่ความเชื่อครับ แล้วคนมันจะเปลี่ยน มีอีกอย่างหนึ่งครูคมมีสิบห้าประโยคนะครับในการทำให้คนอิน ให้คนอินกับเรามากขึ้นให้คนให้คนไม่รู้สึกไม่รู้สึกเบื่อเวลาคุณเอาสิบห้าประโยคนี้ไปใช้นะใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าครูคมอุ่นใจ นะครับเดี๋ยวบอทส่งไปให้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ